สวัสดีค่ะ ลงหวยลาวให้เบิ่งค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะหวยลาว หวยลาววันที่ยี่สิบแปดจ้ะ งวดก่อนให้หกประตูเนาะค่ะเนาะผิดแปดตัวเดียวมันบ่เป็นหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้งวดก่อนเด้อค่ะ เจ็ดเจ็ดแปดมันออกเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเนาะเนี่ย มันถือสองตัวเลยค่ะ เพราะว่าบอกว่าหกประตูเลย ซับแค่หกตัวก็ได้แล้ว จ้ะลงให้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งสามสูตรเที่ยวนี้เฮ็ดให้สองสูตรจ้ะ สามสี่ห้าโตดเอาเลยค่ะ อันนี้ก็สองห้าสี่โตดเอาเลย ตัวนี้ปรับใหม่แล้วค่ะ ปรับใหม่แล้ว แต่ก่อนเขาสองโตเนาะเขาสองโตแล้วก็ มันมาเป็นหนึ่งเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดมันมันออกอันนี้เลขตัวนี้มันก็เจ็ดเจ็ด แปด ผิดแปดจ้ะ ปรับแล้วค่ะ ปรับปรับเพิ่ม เพิ่มเลขคงที่ขึ้นมาค่ะ ให้มันเป็น เป็นให้มันได้ตรงกับหนึ่งมันก็ออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดแล้วค่ะ ปรับใหม่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ได้สามสี่ห้านี่แหละแล้วก็ ตอนยังบ่ปรับก็ได้ตัวนี้ ลองเบิ่งเลยค่ะเด้อสองอันนี้จะเอาอันใดก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้อันตัวปรับนี่ค่ะ อันนี้ตัวเก่าค่ะ ตัวเก่า หรือมันสิมาออกตัวเก่าอ่ะ ตัวเก่าที่ว่าเจ็ดหนึ่งแปดนี่แหละ เออเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละ นี่แหละ แต่ว่าตัวเทิงนี่ปรับแล้วค่ะ มักตัวใดก็เอาเด้อค่ะเด้อหกประตูทั้งสองค่ะ ตัวนี้ก็แม่นค่ะ ตัวนี้ จะเอาไปลองก็ได้เด้อสามสูตรคือเก่า สูตรนี้ได้สามหนึ่งสอง เฮ็ดหกประตูก็ได้สิบสองอันค่ะ นะจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ ลงให้เบิ่งเป็นแนวทางจ้า ชอบกระจัดคัดกระพานเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางจ้า สวัสดีค่ะ ฟังดนตรี บรรเลงเสียงพิณยามมื้อเช้า บรรยากาศทุ่งนาเสียงนกเสียงกาฮ้องเต็มอยู่เนี่ย ปลูกทุเรียนจ้า ได้กินหน่วยยามใดล่ะสามปีแล้ว จ้า สวัสดีค่ะ